ตัวเต็งนางงาม สิบ ตัวเต็ง Miss Universe สองพันยี่สิบสอง นางงามจักรวาลครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งรอบตัดสินนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ ตัวเต็งแต่ละประเทศนั้นจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า หนึ่ง แอนนาเสืองามเอี่ยม เริ่มเปิดกันด้วยที่สาวงามจากไทยแลนด์ แอนนาเสืองามเอี่ยม หรือแอนนาเสือ Miss Universe Thailand วัย ยี่สิบสี่ ปี มาพร้อมกับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สาวสวยหน้าคมที่พกพาความสามารถมามากล้น อีกทั้งยังเรียนเก่ง การันตีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทุนเรียนดี สี่ ปี จากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากพื้นฐานจะเป็นคนที่เก่งและแข็งแกร่งแล้วนั้น ความสวยอย่างพร้อมใช้ของเธอก็ไม่เป็นสองรองใครสอง อแมนดา ดูคาเมล ตัวแทนจากประเทศเวเนซุเอลา ลูกสาวอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเวเนซุเอลา ที่ทำให้ช่วงวัยเด็กของเธอนั้นต้องได้เดินทางไปหลายประเทศ ก่อนจะเริ่มต้นอาชีพแฟชั่นดีไซเนอร์ในกรุงโรม พูดได้ถึง สาม ภาษาด้วยกัน คือสเปน อังกฤษ และอิตาเลียน นอกจากความสวยสะพรั่งของเธอแล้วนั้น ยังเป็นผู้สานฝันโครงการที่ทำให้เด็กๆได้กลับมามีรอยยิ้มสดใสอีกด้วยสาม เวอร์เจียนา สตาร์บัม มิสยูนิเวิร์สอิตาลีสาวงามวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่มีเครื่องหน้าสุดเก๋ไก๋ ผิวเข้ม ใบหน้าชัด เพราะเธอนั้นมีเชื้อสายแอฟริกัน เยอรมัน และอิตาเลียน ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์และนางแบบอาชีพ มาพร้อมกับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร อีกทั้งยังได้พ่วงดีกรี top five มิสมอนโดอิตาเลียน สองพันสิบเจ็ด มาแล้วด้วยสี่ มาเรีย เฟอร์นันดา อาริสติจาบัน สาวผมบลอนด์สวยเฉี่ยวจากโคลัมเบีย ที่เรียนจบศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการสื่อสารสังคม จากมหาวิทยาลัยคาทอลิกในเมเดลิน เริ่มประกวดนางงามตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และเคยคว้ามงกุฎมิสควีนริโอมาครอบครอง ก่อนจะเข้าประกวดในเวทีระดับประเทศของโคลัมเบีย นอกจากจะชนะเลิศแล้วนั้น ระหว่างการประกวดเธอยังได้คว้ารางวัลนางงามสันติภาพ และนางงามรูปร่างดีอีกด้วยห้า เชเลส ลาบิมบี คอร์เตซี ลูกครึ่งฟิลิปปินส์อิตาเลียน มิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์ ได้เข้าการประกวดจากการผลักดันของคุณแม่ และสามารถคว้ามงกุฎระดับประเทศได้ถึง สอง สมัย ทั้งจากเวทีมิสฟิลิปปินส์เอิร์ธ สองพันสิบแปด และมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์ สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งนางงามที่พร้อมคว้ามงมากเลยทีเดียวหก ดิวิตาไร มิสยูนิเวิร์สอินเดีย ผู้ถือไม้ต่อจากนางงามรุ่นพี่ ที่หลายๆคนนั้นต่างจับตามองว่าอินเดียจะคว้ามงสองครั้งติดหรือไม่ มีเส้นทางการประกวดที่ไม่ธรรมดา เคยคว้าตำแหน่งรองอันดับสอง มิสดีเวีย สองพันยี่สิบเอ็ด แถมพ่วงรางวัลมิสไอคิว มิสไลฟ์สไตล์ และมิสโซดุกุ ในการประกวดครั้งนั้นมาแล้ว ซึ่งปีนี้เธอก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวเจ็ด แอนเดียนา มาติเนส ฟูเนีย มิสยูนิเวิร์สโดมิกันวัย ยี่สิบห้า ปี ผู้คว้าปริญญาเกียรตินิยมทางด้านจิตวิทยาและลาตินอเมริกาศึกษา จาก University of New York สามารถพูดภาษาอังกฤษและภาษาสเปนได้ ก่อนหน้านี้เธอเคยพลาดโอกาสในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้เธอได้กลับมาอีกครั้ง และพร้อมสู้สุดใจมากเลยทีเดียวแปด แอชลีย์ แอนคาริโน บาริโต ตัวแม่ Miss Universe เปอร์โตริโก สาวงามวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อดีตรองอันดับสอง Miss ยู เอส เอ สองพันยี่สิบเอ็ด จากฟลอริดา ฉายาโนมิโอ แคมเบล แห่งเปอร์โตริโอริโก ที่ต้องบอกเลยว่ารูปร่างหน้าตาของเธอนั้นครบเครื่องเป็นอย่างมาก ความสามารถไม่ธรรมดา และมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น Miss Universe คนแรกที่ไปเหยียบดวงจันทร์อีกด้วย เก้า เหงียนถิงออกเชา สาวงามเอเชียวัย ยี่สิบแปด ปี Miss Universe เวียดนาม ที่มีความโดดเด่นทั้งรูปร่างหน้าตาและทักษะการเดิน โดยก่อนหน้านี้เธอได้เคยคว้าอันดับหนึ่งในการประกวดเวียดนาม Next Top Model สองพันสิบหก มาแล้ว ครอบครองมงกุฎ Miss Supranational เวียดนาม สองพันสิบแปด รวมถึงร่วมการประกวด Miss Supranational สองพันสิบเก้า มาแล้ว โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ สิบ เอนดาวิโนแครี ปิดท้ายกันด้วยสาวงามวัย ยี่สิบสาม ปี Miss Universe South Africa เจ้าของตำแหน่ง Miss South Africa สองพันยี่สิบสอง ที่มีจุดเด่นทางด้านการโพสต์ การเดิน และใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ บวกกับความสดใสร่าเริง ทำให้เพื่อนๆนางงามด้วยกันเองนั้นตกหลุมรักไปตามๆกัน